สวัสดีครับ พบกับ Longboard On My Way ครับ เคยไหมครับ อยากได้ longboard สักหนึ่งตัว แต่ไม่รู้จะซื้อที่ไหน สุดท้ายเราก็นึกออกแค่ Shopee กับ Lazada ใช่ไหมครับ เพราะว่าเป็นเว็บช้อปปิ้งที่ใหญ่ที่สุดสำหรับบ้านเราแล้วเนาะในตอนนี้ ทีนี้ครับก็จะมีคนบอกว่าทำไมไม่ลองสั่งจากจีนล่ะ แต่ทีนี้การสั่งของจากจีน สั่ง longboard จากจีนทำยังไง คลิปนี้มีคำตอบ เดี๋ยวเราจะมาสอนเพื่อนๆสั่ง longboard จากจีนกัน โอเค ไป โอเคครับ จากที่เราพูดไปต้นคลิปแล้วเนาะว่าเดี๋ยวคลิปนี้ครับผมจะมาสอนเพื่อนๆสั่ง longboard จากจีนกัน เพราะว่าเดี๋ยวนี้การสั่งของจากจีนเนี่ยมันไม่ได้ยากอย่างที่คิด แต่คือเราอ่ะไม่ทราบขั้นตอนในการสั่งใช่ไหมครับ เราก็จะต้องไปหาซื้อจาก dealer หรือหาซื้อจากเว็บ partner ต่างๆเนี่ยซึ่งเราก็จะถูกชาร์จราคาค่อนข้างสูง แต่ถ้าจะดีกว่าไหมถ้าเกิดเราสามารถสั่งเองได้ด้วยตัวเอง การสั่งของจากจีนเนี่ยไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ แค่เรามีเว็บที่น่าเชื่อถือกับชิปปิ้งที่น่าเชื่อถือ 2 อย่างเท่านั้นนะครับที่เราต้องมีสำหรับคลิปนี้ที่ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆก็จะเป็น Taobao แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่เพื่อนๆต้องมีก็คือชิปปิ้งเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะสั่งของ direct จากร้านค้าโดยตรงได้ แต่ชิปปิ้งเนี่ยจะเป็นตัวกลางที่สามารถจัดการการสั่งซื้อของเรา แล้วก็ส่งของมาให้เราที่บ้านเลย โดยเราจัดการแค่หน้าคอมพิวเตอร์เท่านั้นเองโอเค ทีนี้ครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาสอนเพื่อนๆสั่งของจาก Taobao กันไปดูกันครับไป
โอเค นี่ครับวิธีการสั่งอันดับแรกนะครับ เพื่อนๆเข้ามาที่ Google เลย นี่ครับอย่างที่บอกไปเราจะใช้ Taobao นะ Taobao ไปครับ นี่เว็บ Taobao กดเข้าไปเลยครับ โอเค ตอนนี้เราเข้ามาสู่หน้าเว็บ Taobao คือ Taobao เนี่ยมันก็เหมือนกับ Shopee Lazada บ้านเรานี่แหละ ดูจากหน้าแพลตฟอร์มเห็นไหมคล้ายๆกันเลย แต่แค่เป็นภาษาจีนเท่านั้นเอง ต่อไปครับให้เรากดเข้าสู่ระบบอันนี้ผมขอ skip วิธีสมัคร Taobao แล้วกัน จริงๆมันไม่ได้ยากนะครับ ก็ให้เพื่อนลองไปหาดูใน YouTube ได้เลย มันจะได้ไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยวผมเข้าสู่ระบบก่อน โอเคครับ หลังจากที่เราได้เข้าสู่ระบบมาแล้วนะครับ เหมือนกับ Shopee Lazada เลยครับ เราอยากได้อะไรให้เราพิมพ์หาในช่องค้นหาได้เลย กดเข้าไปครับ longboard ดูซิมีไหมโอ้โห เพียบ บอกเลยครับว่าเพียบ จีนเนี่ยเราจะเข้าใจว่ามันก็ของจีนนะเนาะ ของมันต้องห่วยแน่เลยอะไรมันไม่ใช่แบรนด์ยุโรป จริงๆ มันแค่เป็นเว็บจากจีนนะครับ แต่สินค้าเนี่ยมันก็คือแบรนด์ดังๆที่เราเคยเล่นเนี่ยแหละ ต่อไปเดี๋ยวทีนี้ผมจะลองสั่ง longboard ให้เพื่อนดูสักหนึ่งตัวนะครับ ผมจะสั่งGallop Soul เนาะ Gallop Soul นี่ก็เป็นตัวที่ผมใช้อยู่ในปัจจุบันนี้แหละ นี่ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปเลย เขาก็จะเข้ามาสู่หน้าร้านของ Gallop Soul พอเพื่อนๆเข้ามาสู่หน้าเว็บนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไม่ต้องกดสั่งสินค้านะ ค้างหน้านี้ไว้ก่อนนะครับ ให้ค้างหน้านี้ไว้ แล้วก็มากดเพิ่มแท็บใหม่ เข้าไปที่ Taobao to you Taobao to you ก็คือชิปปิ้งที่เราจะใช้ในการสั่งนี่แหละ เพราะว่าเราไม่สามารถสั่งจากร้านโดยตรงได้นะครับ เราเข้าไปที่หน้าเว็บของ Taobao to you นะครับ โอเค ตอนนี้เราเข้ามาสู่หน้าเว็บ Taobao to you เนี่ย Taobao to you ก็คือชิปปิ้งที่จะเป็นคนกลางที่จะนำสินค้าที่เราสั่งเนี่ยส่งมาให้เราถึงบ้านเลย จริงๆเขาก็สามารถสั่งได้หมดนะ ไม่ว่าจะเป็น Taobao Tmall 1688อาลีบาบาเนี่ยเขาสั่งให้เราได้หมดนะครับ แต่ที่นี้เราจะใช้ Taobao นะ ทีนี้ครับให้เพื่อนๆสมัครสมาชิกง่ายมากสมัครเนี่ย แต่ผมลงทะเบียนไว้แล้วแล้วก็ล็อกอินไปแล้วพอเพื่อนๆเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว ให้กดระบบของฉันนะครับ กดระบบของฉัน ทีนี้ให้กดมาสั่งซื้อสินค้าด้านบนนะครับ ให้กดมาที่สั่งซื้อสินค้าด้านบน กดเข้าไปนี่ฮะเขาจะมีให้เราวางลิงก์ที่เราต้องการจะสั่งสินค้าตัวนั้นๆ ให้เรากดกลับมาหน้าเดิมก่อน หน้าที่ Taobao นะครับ ที่เราเข้ามาดูตอนแรก จากนั้นเรากดก๊อปลิงก์ด้านบนครับ แล้วเอามาวาง ที่ Taobao to you แล้วกด go โอเค หลังจากที่เราเอาลิงก์มาวางเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะดูดหน้าเว็บของ Gallop Store เนี่ยในเว็บ Taobao เนี่ยมาให้เราเลย ก็จะมีสินค้าที่เราเลือก ทีนี้เราก็มาดูครับว่าเราอยากได้ลายไหนแบบไหนก็จะมีเต็มเลยครับ แล้วก็เป็นเซต complete เป็นเซต complete ที่เราสามารถ custom ได้ด้วยนะ นี่ครับ อย่างเช่นเราอยากได้ลายนี้ แต่เราไม่ได้อยากได้ล้อแบบนี้เราก็เปลี่ยนได้ เราก็มาดูว่าอยากได้ล้อรุ่นไหนเนี่ยเราเปลี่ยนล้อได้ เนี่ยครับเต็มไปหมดเลยอย่าง ชุดนี้เนี่ยตัวที่ผมรีวิวไปคือเซตนี้เลยนะครับล้อส้มทับขาว นี้เลย แล้วตัวที่ผมใช้อยู่ก็เป็นตัวนี้ ทีนี้ครับเดี๋ยวผมจะสั่งอีกสักหนึ่งตัวก็คือตัวนี้นะครับ นี่ครับผมอยากได้ลายนี้ล้อสีชมพู จากนั้นครับกดเข้าตะกร้าเลย เขาก็จะบอกว่าเพิ่มสินค้าเข้าตะกร้าเรียบร้อยแล้ว จากนั้นให้เรากดเข้าไปที่ตะกร้าของฉันนะครับนี้ซ้ายมือกดเข้าไป โอเค เราก็จะเห็นสินค้าที่เราสั่งไป นะกดเข้าตะกร้าก็จะมาตรวจสอบความถูกต้องอีกทีนึง ดูใช่ลายเด็กที่เราเลือกไหม ใช่ล้อรุ่นที่เราเลือกมาไหม ด้านล่างขวานะครับ เขาจะเขียนจำนวนของที่เราต้องการจะสั่งใช้ rate ตรงนี้ก็คืออัตราการแปลงค่าเงินที่เป็นค่าเงินบาทไทยนะครับ ตรงนี้มันจะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาตามค่าเงินบาทณปัจจุบันนั้นๆนะครับ ตรงนี้จะไม่ตรงกันเนาะ ต่อไป เราตรวจสอบความถูกต้องเรียบร้อยแล้วให้เราติ๊ก ในสิ่งที่เราต้องการ ต่อมานะครับเขาจะบอกว่าสั่งออเดอร์แบบไหน แบบปลีกหรือแบบกิโล อันนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ติ๊กไปเลยครับแบบกิโล ติ๊กไปเลย จากนั้นครับกดสั่งออเดอร์เลย โอเค ก็จะมามีเงื่อนไขนิดหน่อย อ่านสักนิดนึงนะครับ อ่าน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  แล้วก็กดตกลงไป จากนั้นให้เราใส่ที่อยู่ ถ้าใครยังไม่เพิ่มก็กดเพิ่มที่อยู่ใหม่นะครับ แต่นี้ผมมีแล้วผมก็เลือกได้เลย กดติ๊กเข้าไป แล้วก็เลื่อนลงมา นี่ครับ มีรูปแบบการจัดส่ง Best Express ส่งทั่วไทยราคาถูก มีทุกอย่างครับ อันนี้เพื่อนๆเลือกเอาได้เลยนะครับ ผมขอเลือกเป็น Best Express ละกัน Best Express นะครับ แล้วก็หมายเหตุเราอยากพิมพ์อะไรฝากไปก็พิมพ์ได้เลย แล้วก็มาตรวจสอบความถูกต้องอีกหนึ่งครั้ง เมื่อเราตรวจสอบความถูกต้องทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดสั่งสินค้าได้เลย ป้าย โอเค เขาบอกว่าสถานะสินค้า ตอนนี้เราส่งออเดอร์รอตรวจสอบนะครับ เราสามารถกดเข้ามาดูได้เรื่อยๆนะว่าตอนนี้ status ของเราเนี่ยอยู่ status ไหนก็จะเป็นสีเขียวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ แค่นี้เลยวิธีการสั่ง
โอเคครับ วิธีการสั่งก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆรอรับอีเมลจากทาง Taobao ได้เลย ไม่เกิน 5 นาทีครับ แป๊บเดียวเดี๋ยวทาง Taobao เนี่ยจะส่งอีเมล แจ้งชำระเงินมาให้เรานะครับ แล้วเราก็ชำระเงิน โอเคนี่ครับ ก็ตอนนี้ทาง Taobao ก็ได้ส่ง อีเมลมาแล้วเห็นไหมเร็วไหมแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่นะครับเขาก็จะส่งเมล ระบุมาว่า สวัสดีค่ะทางร้านได้ตรวจสอบเลขออเดอร์ที่เราสั่งไปเรียบร้อยแล้วให้เราตรวจสอบความถูกต้องจากลิงก์ที่เขาส่งมา แล้วก็แจ้งชำระเงินจากลิงก์ได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการชำระเงินกันไป
โอเคครับ เมื่อเราได้รับอีเมลเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดเข้าไปที่ Taobao to you เหมือนเดิมนะครับ กดเข้าไป กดไปที่ระบบของฉันนะครับ นี่ตอนนี้ออเดอร์เราเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนแปลงสถานะและจะมีช่องตรงนี้เพิ่มขึ้นมาเป็นแจ้งชำระเงินนะครับ ให้เรากดเข้าไปเลย โอเค ทีนี้ครับให้เราเลือกโอนผ่านธนาคารนะครับแล้วเราก็เลือกว่าเราจะโอนอันไหน ผมเป็นไทยพาณิชย์ ไทยพาณิชย์เนาะแล้วเดี๋ยวผมก็ใส่ยอดที่จะโอนก็คือ 3470.40 นะครับ 3470.40 โอเค แล้วเราก็เลือกวันที่ก็คือวันนี้เนาะวันที่ 29 เวลา 14 เราโอนไปตอน 11:41 เลือกเป็นเลขที่ออเดอร์นะครับ แล้วก็ คอมเมนต์ไปก็ได้ ก็ระบุเป็นหมายเหตุไป จากนั้นครับ กดแจ้งชำระเงินปุ๊บ รอสักครู่ โอเค ตอนนี้เราก็ ชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็จะขึ้นสถานะรอตรวจสอบ เมื่อเขาตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว เราก็มาดูตรงรายละเอียดการจัดส่งนะครับ รายละเอียดการสั่งซื้อเนี่ย กดเข้ามาดูรายละเอียด ถ้าเขาได้รับยอดเงินเรียบร้อยแล้ว สีเขียวจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ รออีเมลอีกหนึ่งฉบับนะครับ เพื่อที่จะโอนค่าส่งเนาะ โอเค
โอเค เราก็ได้ชำระเงินเรียบร้อยแล้ว เพียงเท่านี้เราก็นอนรอ longboard อยู่ที่บ้านได้เลย ต้องบอกว่าการชำระเงินรอบนี้เป็นการชำระเงินรอบแรกนะครับ รอบแรกเพราะว่าเราจะจ่ายแค่ค่าสินค้าเท่านั้นนะครับ ทีนี้หลังจากที่ของเนี่ยมาถึงไทยเรียบร้อยแล้วถึงชิปปิ้งไปที่เรียบร้อยแล้ว ทางชิปปิ้งเนี่ยจะส่งอีเมลมาอีกหนึ่งฉบับแบบเมื่อกี้เลย เพื่อให้เราชำระค่าส่งนะครับ อยู่ประมาณสัก 400 ไปปลายๆไม่เกิน 500 หรืออาจจะมีบวกลบนิดหน่อยนะครับ ให้เพื่อนๆทำการชำระเงินแบบเมื่อกี้นะครับทำเหมือนกันเลย หลังจากที่เราชำระเงินรอบ 2 เรียบร้อยแล้ว ทาง Taobao to you เนี่ยเขา confirm ยอดเงินเสร็จเขาก็จะส่งของมาที่บ้านเรา เพียงเท่านี้เพื่อนๆรอรับ longboard ที่บ้านได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ทีนี้ครับคลิปต่อไปเรามารอชมดูนะครับว่า longboard ที่เราสั่งไปเนี่ยจะตรงตามปกหรือเปล่า deck ถูกลายที่เราเลือกไหมล้อเป็นแบบที่เราสั่งมาหรือเปล่า มีการเสียหายไหมและที่สำคัญของแถมจะเยอะแค่ไหน รอดูคลิปต่อไป อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Longboard On My Way สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ